สวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ ธนบัตรนะครับเหรียญกระสาบ ต่างๆนะครับกาฝากไม้มงคล เดี๋ยววันนี้ขอทำคลิปวิดีโอนะครับนำเสนอนะครับ พระเครื่องนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ นิยมครับนิยมในพื้นที่แล้วก็มีประสบการณ์ นะครับ ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มีคนติดต่อ เข้ามาเช่าหาผมค่อนข้างบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อยก็ มีให้เห็นหมุนเวียนในตลาดอยู่แต่ว่าก็ บางท่านก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยนะครับเนื่องจากว่าอยากเก็บนะครับเอาไว้บูชาเอาไว้ใช้งานเองนะครับผมวันนี้ผมมีพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับจะมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ก็ นี่ครับ อันนี้เปิดเปิด เปิดแฟลชถ่ายทำนะครับ จะดู มัวมัว นะครับผมก็ องค์นี้ครับเป็น พระท่ากระดานนะครับพระท่ากระดาน พิมพ์ใหญ่นะครับ สนิมแดงดูครับสนิมแดงแซมไข่ขาวนะครับทั่วองค์พระเลยครับเป็นพระท่ากระดาน นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับกรุวัดหมอเฒ่านะครับกรุวัดหมอเฒ่านะครับตำบล ช่องสะเดานะครับจังหวัด กาญจนบุรีครับผมก็ แตกกุนะครับแตกแตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นะครับย้ำว่าแตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับหน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนนะครับมีนะครับตามีจมูกมีปากชัดเจนนะครับชัดเจนครับแต่ จากการถ่ายทำนะครับเนื่องจากมีสนิมนะครับและก็มีไขเริ่มขึ้นนะครับทั่วองค์พระเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับข้างหลังก็เป็นยันนะครับเป็นยันประจำนะครับกรุวัดหมอเฒ่านะครับ เป็นยันประจำกรุวัดหมอเฒ่านะครับ ที่ว่ามีประสบการณ์นะครับคนในพื้นที่นะครับ เจอนะครับเจอประสบการณ์นะครับกับตัวเองนะครับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับคนเลี้ยงวัวนะครับต่างๆนะครับ โดน นะครับ โดนอาวุธนะครับอันอันนี้ไม่รู้ว่า พูดแล้ว คลิปจะมีปัญหาหรือเปล่ามีโดนอาวุธปืนมีโดนคันห้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ จากพระรุ่นนี้นะครับก็ ไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไรนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องคำว่าอาวุธนะครับกลัวว่า เอ ไอ จะจับแล้วก็ กลัวว่าคลิปนี้จะปลิวนะครับผมก็มหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่สวยสดงดงามนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ให้ดูครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระเศียรนะครับหรือว่าเกศตรงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าพระเศียรเกศตรงนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ ชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับชาวตำบลช่องสะเดานะครับ ให้ความนิยมนะครับให้ความนิยมแล้วก็เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งกรุนะครับที่มีประสบการณ์สูงนะครับมีประสบการณ์สูงนะครับเป็นพระท่ากระดาน อีกหนึ่งกรุนะครับที่ ใช้ได้ดีนะครับไม่แพ้กุเก่าเลยครับใช้ได้ดีไม่แพ้กุเก่าเลย สนนราคานะครับก็ยังไม่แพงครับสนนราคายังไม่แพงเลยถือว่าไม่แพงเลยสำหรับใครที่อยากมี พระท่ากระดานนะครับไว้ใช้นะครับ สักหนึ่งองค์นะครับเกี่ยวกับ มหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับก็ แนะนำนะครับผมลองปิดไฟดูครับเห็นหน้าตาชัดเจนครับเห็นหน้าตาชัดเจนครับ ดูครับสวยงามดูครับสนิมแดงนะครับตามซอกนะครับไข่ขาวตาม ใต้ฐานพระนะครับโหสวยงามนะครับสวยงามมาก สวยงามมากๆครับ ก็สนนราคายังไม่แพงครับท่านไหนสนใจนะครับอยากได้นะครับพระท่ากระดานกุหมอเฒ่านะครับแต่กุปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง องค์นี้นะครับไว้บูชา นะครับผมหรืออยากได้เพิ่มอีกกี่องค์นะครับติดต่อทอมเมืองกาญจน์นะครับเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผมหรือว่า แอดไลน์ได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผมก็ ยังไงก็ ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับผมบอกเลยว่า พระดีนะครับราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แพงนะครับ จ่ายสตางค์เช่าหาครั้งเดียวนะครับใช้ไปตลอดนะครับหรือว่าเป็นมรดกตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานยังได้เลยครับผมการันตีนะครับความศักดิ์สิทธิ์นะครับมหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับทอมเมืองกาญจน์การันตีได้เลยนะครับผม ยังไงก็ ติดต่อเข้ามาครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเบอร์โทรผม ลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับชื่อนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ไม่เถอะทะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามือวางให้ดู นี่ครับ ขนาด ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่แบบพระปรุหนังหรือว่า พระโคนสมอโบราณเลยครับเป็นขนาด ใกล้เคียงกับองค์พระทักดานนะครับกูเก่าเลยนะครับผม พระเศียรตรงนะครับเกศตรง นะครับสวยสดงดงามนะครับมีสนิมแดงไข่ขาวนะครับทั่วองค์พระแล้วนะครับผม ก็ปีแต่กุก็กำลังสวยครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็เป็น ปีกลางๆเลยครับไม่ลึกมากนะครับไม่ใหม่มากนะครับพระเองก็มีประสบการณ์แล้วยังไงก็ ติดต่อนะครับ เข้ามาเช่าหาบูชาได้นะครับติดต่อเข้ามาเข้ามาเช่าหาบูชาได้เลยผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับอนาคตนะครับ หายากครับอนาคตหายากแล้วก็ราคาก็ จะไม่ได้เหมือนวัน ที่ผมปล่อยวันนี้นะครับผมยังไงก็ ติดต่อเข้ามาครับ ติดต่อเข้ามา ก็ท้ายคลิปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ทำคลิปสั้นๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องทอมเมืองกาญจน์Amulet เป็นช่องพระเครื่องนะครับ ช่องเล็กมากๆนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ เอาไว้ในความทรงจำนะครับ เอาไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของคนที่แวะผ่านเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่อยากให้นะครับ บุคคลทั่วไปพี่ๆน้องๆนานาได้มีพระเครื่องราคาย่อมเยานะครับ บูชาเป็นพระเครื่องแท้ๆนะครับ ในการบูชานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ จะรับองค์ที่ผมลงในคลิป หรือว่าต้องการเพิ่มอีกกี่องค์นะครับ สามารถแจ้งผมได้นะครับผมสามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มก็จะแจ้งเตือนไปยังมือถือนะครับของท่านนะครับ ท่านจะได้รับชมถูกตาต้องใจก็สามารถติดต่อเช่าหาได้เลยนะครับ เบอร์ไม่เคยเปลี่ยนเป็นเบอร์เดิมตลอดนะครับ โทรมาตกลงคุยราคาถูกอกถูกใจนะครับ ซื้อขายกันก็พร้อมส่งเลยนะครับ พร้อมส่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จากไปก่อนแล้วกันกับพระท่ากระดานนะครับ พิมพ์ใหญ่เกตตรงนะครับ แห่งกรุวัดหมอเฒ่านะครับ แตกกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ สนิมแดงแซมคายขาวนะครับ ขึ้นทั่วองค์พระแล้วนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย โอเคครับ คลิปนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับผม